ผมขอให้อาจารย์อายุ ยืนยาวสุขภาพแข็งแรงครับอาจารย์อยู่กับพวกผมเป็นนานๆครับเป็นมิ่งขวัญกำลังใจของลูกศิษย์ทุกคนครับอาจารย์
แข็งแรง ครับ ขอบคุณครับด้วยความยินดี ด้วยความยินดีครับ
มีอะไรผมรับใช้อาจารย์
นี่
น้อยฟัง
น้อยมาก เดี๋ยว สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีเมีย5 คน
อาจารย์
ลูกมีเมีย5 คนพอ แต่อย่าลืมนะอย่าป้องกัน อย่าป้องกันเจ้าชู้ชนิดเม็ด
พาราเป็นเหล้าใช่ไหมอาจารย์พาราใช่ไหม
ชนิดเม็ดได้ผลเม็ดเดียวเม็ดเดียวรู้ผล
ตรงเป้าก็เรียบร้อย ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมากครับ